ตัวชี้วัดอย่างหนึ่งก็คือยอดจองรถในงานมอเตอร์โชว์เนี่ย Motor Expo เนี่ยเราจะรู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง ในแง่ของปริมาณการจองเนี่ยจีนชนะญี่ปุ่นไปแล้วนะฮะกวางชี่นี่คือกวางเจา Automotive นี่ก็จะมีพันธมิตรเป็นญี่ปุ่นเกือบหมดนะฮะฉะนั้นรถโตโยต้ามิตซูบิชิฮอนด้าอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยมีหน้าตาเหมือนกวางชี่ Automotive กวางชี่ Automotive เป็นคนผลิตครับ <laughs> รถญี่ปุ่นไส้จีนเนี่ยไม่ใช่ผมพูดนะครับ ใครๆก็พูดครับโฟล์คสวาเกนเลยมีนโยบายปิดโรงงานในเยอรมันครับ เพราะ อี วี จีนนี่แหละทำให้ยอดขายในจีนตกต่ำยอดขายในยุโรปตกต่ำนะครับ
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ไม่ใช่แค่ความพยายามเพียงลำพัง แต่เป็นความร่วมมือซึ่งกันและกัน ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ เส้นทางแห่งความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า
อย่างเวสต์เลค
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องโลกพลิกขั้วยานยนต์โลกเกิดพลิกผันขึ้นมานะฮะไม่ใช่พลิกล็อกนะพลิกผัน คำว่าพลิกผันก็คือจาก A เป็น B จาก B เป็น A นะฮะขั้วเหนือกับขั้วใต้กลับกันนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านทราบนิดหนึ่งก็คือว่าในประเทศไทยเองเนี่ยตัวชี้วัดอย่างหนึ่งก็คือยอดจองรถในงานมอเตอร์โชว์เนี่ย Motor Expo เนี่ยเราจะรู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยสิบเจ็ดแบรนด์ครับของจีนเนี่ยจริงๆแบรนด์ดังมี สี่ห้า แบรนด์แต่แบรนด์ที่เข้ามาทั้งหมดตอนนี้ สิบเจ็ด แบรนด์จีน ญี่ปุ่นมีสักหกแบรนด์นะฮะ ก็มองว่ามันก็เป็นจำนวนที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าถ้ามองในแง่ของปริมาณการจองเนี่ยจีนชนะญี่ปุ่นไปแล้วนะฮะฉะนั้นในประเทศไทยก็มีการพลิกขั้วกันขึ้นมา ในลักษณะของยอดขายเราก็ประเมินคร่าวๆว่า จีนชนะนิดหน่อยแล้วกันนะฮะแต่ว่าอันดับหนึ่งก็ยังเป็นโตโยต้าอยู่นะครับแต่เรามองโลกทั้งใบเนี่ย เรามองที่มูลค่าของบริษัทรถยนต์เนี่ยเราก็ยังเห็นสิ่งหนึ่งที่ยังยากอยู่นะครับก็คือจีนยังห่างไกล มูลค่าก็คือราคาหุ้นคูณด้วยจำนวนหุ้นนะฮะ ก็มีเทสลานะครับมีมูลค่ามากที่สุดในโลกอันดับสองโตโยต้าอันดับสาม บี วาย ดี อันดับสี่ Xiaomi อันดับห้า Ferrari อันนี้เรามองคร่าวๆก่อนเนาะแต่สิ่งที่เราอยากให้มองต่อไปก็คือการเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยมันพลิกผันเป็นอย่างยิ่งก็คือญี่ปุ่นติดลบครับติดลบไปที่เท่าไหร่ล่ะโตโยต้าลบ ห้าจุดเจ็ดแปดแปด นะฮะแล้วยังมี Honda มี Nissan เนี่ยติดลบกาวรูดเลยครับอันนี้เราไม่พูดถึงมันเนาะแต่เราจะมองอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ก็ติดลบเยอะก็คือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ติดลบไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Benz ติดลบไป สิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ Ford กับ จี เอ็ม ซึ่งเป็นอเมริกันก็ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ทำไมดีทำไมเลวเนี่ยราคาหุ้นมันไม่ได้สะท้อนถึงสุขภาพของบริษัทเท่าไหร่หรอกครับมันสะท้อนถึง อนาคตมากกว่าว่าจะดีขึ้นกว่าเดิม ปัจจุบันอาจจะไม่สะท้อน ราคาหุ้นจะสะท้อนอนาคต อันนี้เป็นโจทย์ที่เราต้องรู้นะฮะว่าปัจจุบันสุขภาพอาจจะกลางๆ แต่ว่าอนาคตดีนี่เขาก็ราคาหุ้นก็จะขึ้นไปล่วงหน้านะ นี่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการทำนายอนาคตโดยดูราคาหุ้นนะครับ การพลิกตัวอย่างรุนแรงของจีนเนี่ยมันมีผลต่อตลาดโลกเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะ บี วาย ดี นะฮะ ที่มีอัตราการขึ้นของราคาหุ้นถึง สามสิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสามของโลกแล้วตอนนี้ ในมูลค่าราคาทั้งหมด สามจุดเจ็ดสอง ล้านล้านนะ เห็นว่ามันเป็นที่สามก็จริงนะฮะ แต่มันห่างกันที่หนึ่งตั้งสิบเท่า ยอดขายพอๆกันนะครับ บี วาย ดี กับ Tesla แต่แต่มูลค่าของ บี วาย ดี มันน้อยกว่า Tesla ตั้งสิบเท่า นี่แหละครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ย มันไม่ได้สะท้อนปัจจุบันครับ มันสะท้อนอนาคต มันก็ตลกดีนะครับ คิดไปคิดมาแล้ว ยอดขายพอๆกัน บี วาย ดี ขายเยอะกว่าด้วยซ้ำไป แต่ว่ามูลค่าของบริษัทเนี่ย บี วาย ดี น้อยกว่า Tesla สิบ เท่า สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเห็นอย่างนึงคือเทคโนโลยี เทคโนโลยีก็เป็นตัวหนึ่งครับ สมัยก่อนเราจะเห็นว่าคนจีนเนี่ยก๊อปรถญี่ปุ่นก๊อปรถยุโรป โอ้โห ก๊อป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 ผมเคยไปบริษัทฉางอันนะนะ ผมไปเห็นรถฉางอัน ผมตกใจมากเลย เฮ้ย นี่มัน บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่หว่า เหมือนเบ๊ะเลย เฮ้ย นี่มันเบนซ์นี่หว่า หน้าตาเดียวกันเลย หรือแม้กระทั่ง บี วาย ดี สมัยก่อนก็ไปก๊อป Toyota Corolla เหมือนเด๊ะเลย เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วผมไม่เห็นก็เออ นี่มัน Corolla นี่หว่า อะไรประมาณเนี้ย แต่โลกมันกลับกันนะ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นครับ ถอดรถวู่หลิงเป็นชิ้นๆเลยครับ แล้วก็ถอดรถ บี วาย ดี Atto สามเป็นชิ้นๆเลยครับ แล้วก็มาแกะดูว่ามันทำยังไงว่ามันถึงได้ถูกขนาดนี้ อ่า นี่คือราคา cost killer ของเขาที่เก่งมากนะฮะ ราคาของวู่หลิงบิงโกอย่างเงี้ย มันราคาแค่แสนห้าหมื่นบาทถูกมาก เขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันถูกอย่างนี้ แล้วแล้วเขาเขาขายในจีนประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวนเนาะ แล้วก็เป็นรถที่ขายดีที่สุดในจีนเนาะ เดือนตุลาที่ผ่านมาขายได้ สี่หมื่น คันต่อเดือนนะ เอ๊ะแปลกใจเขาก็เลยมาถอดเป็นชิ้นๆ เขาบอกว่ารถอู่หลิงมันถูก เพราะว่าต้นทุนมันต่ำนะฮะ มันประหยัดต้นทุนนะฮะ ชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งหมดก็ผลิตในจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิปก็ใช้ชิปของ Texas Instruments นะฮะ ซึ่งเป็นชิปทั่วไปของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ไม่ได้ชิปอะไรแพง แล้วก็รถมันก็เป็นสเปคที่ต่ำๆนะฮะ วิ่งได้แค่ เจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลต่อชาร์จนะฮะ การใช้งานก็แสนสองแสนก็พังแล้วครับนะฮะ ออกแบบให้ชิ้นส่วนมันน้อย ใช้งานง่ายนะ ซ่อมง่ายนะ ถูกเขาว่านะครับก็ก็ควรจะนะฮะ คราวนี้คนญี่ปุ่นก็มาบอกว่า อืม ตอนนี้เราควรจะก๊อปปี้รถจีนในเรื่องของความถูก ชิ้นส่วนต่างๆนี่ทำยังไงว่ามันถึงได้ถูกขนาดนี้นะฮะ ราคาขายได้ยังไงวะ ขายละแสนกว่าบาทนะ คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่จีน กับญี่ปุ่นเนี่ยคุยกันก็คือว่า บริษัทญี่ปุ่นจะเป็นบริษัทที่มี partner ที่จีนเยอะมากนะ ยกตัวอย่างเช่นตงฟงก็ฮอนด้านะ จี เอ ซี Honda นะ จี เอ ซี คือบริษัทกวางเจา Automotive นะฮะ ก็เป็นบริษัทกวางชี่นะฮะ เป็นบริษัทรัฐบาลกวางเจานะฮะ หุ้นกับ Honda อย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งกวางชี่นี่ก็หรือกวางเจา Automotive นี่ก็ไปหุ้นกับ Isuzu Mitsubishi Toyota ด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่า กวางเจา Automotive นี่หุ้นกับรถญี่ปุ่นทุกยี่ห้อเลย เอาหมด กวางเจา เพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะกวางเจาเป็นจีนตอนใต้ที่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรในการสู้รบกับญี่ปุ่นไม่ค่อยเกลียดญี่ปุ่นเท่าไหร่ไม่เหมือนจีนเหนือฮะเซี่ยงไฮ้นี่ไม่เอาญี่ปุ่นเลยนะครับจีนเหนือนี่เกลียดญี่ปุ่นมากเลยนะครับแต่จีนใต้นี่ไม่ค่อยเกลียดครับเพราะว่าจีนใต้ไม่ได้รบกับญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นรบแต่จีนเหนือในช่วงสงครามโลกนะฮะฉะนั้นร่องรอยของความเกลียดชังมันยังไม่มีเท่าไหร่ฉะนั้นแถวทางใต้จะขายโตโยต้าฮอนด้าดีมากทางเหนือภาคกลางแถวเซี่ยงไฮ้จะขายยากขายยากฉะนั้นเป็นภูมิภาคครับฉะนั้นทางกวางชี่กวางชี่นี่คือกวางเจา Automotive นี่ก็จะมีพันธมิตรเป็นญี่ปุ่นเกือบหมดนะฮะฉะนั้นรถโตโยต้ามิตซูบิชิฮอนด้าอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยมีหน้าตาเหมือนกวางชี่ Automotive กวางชี่ Automotive เป็นคนผลิตครับ <laughs> และข้างในไส้ในเนี่ยมันเป็นรถจีนครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับรถญี่ปุ่นไส้จีนเนี่ยไม่ใช่ผมพูดนะครับใครๆก็พูดครับรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าฉะนั้น GAC รถไฟฟ้าก็จะหน้าตาเหมือนรถญี่ปุ่นมิตซูบิชิหรือตงฟงก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับ Honda นะฮะหรือแม้กระทั่งฉางอันก็มีหน้าตาคล้ายๆกับ Mazda เหมือนเด้ <laughs> ฉางอันกับ Mazda เป็นเป็นหุ้นส่วนกันนะน่าแปลกใจนะครับและอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออีลอน มัสก์ครับอยู่ฝั่งอเมริกามันโลกพลิกขั้วหมายความว่าไงมีข่าวดังมากเลยครับที่อีลอน มัสก์มีแผนที่จะซื้อรวมกิจการกับ Ford โอ้โหฟังแล้วตกใจอันนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จก็ไปไปไปเดากันเองนะครับแต่ว่ามีการประกาศขึ้นมาว่าอาจจะมีความสนใจในการที่จะรวมกลุ่มควบกิจการระหว่าง Ford กับ Mazda กับอีลอน มัสก์ Tesla นะครับ Ford กับ Mazda มันควบกันอยู่แล้ว <laughs> ตอนนี้ Ford ถอนทุนจาก Mazda ไปแล้วนะครับพูดผิดไปฉะนั้น Tesla จะซื้อ Ford หรือไม่เนี่ยอีลอน มัสก์ก็เลยมีข่าวลือขึ้นมาว่าจะซื้อ Ford แต่ Ford ก็ออกมาปฏิเสธบอกว่ามันเป็นข่าวเท็จแต่ว่าบางส่วนก็บอกว่าเป็นการพูดคุยยังไม่รู้จะเชื่อใครเหมือนกันนะแต่ยังไงแล้วแต่ Ford มีความสัมพันธ์กับ Tesla เยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่อง Supercharger ของ Tesla ในอเมริกาเหนือก็จะใช้ของ Ford กับ Tesla รวมกันนะครับทั้งคู่ก็เป็นคู่แข่งในตลาดรถไฟฟ้าซึ่ง Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning กับ Tesla Cybertruck เนี่ยก็เป็นคู่แข่งกันนะครับ Ford Mustang กับ Tesla Model Y ก็เป็นคู่แข่งกันนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการเป็นคู่แข่งก็เป็นพันธมิตรได้ครับเพราะว่าผลประโยชน์ทางการตลาดหุ้นเนี่ยมันช่วยได้ครับเวลารวมกันกิจการหรือการควบรวมกันมันจะทำให้หุ้นราคาดีนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ข่าวที่อาจจะพลิกกันได้นะครับว่าอเมริกันก็อยู่เดียวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้ก็ต้องควบรวมกิจการกันถึงจะอยู่รอดนะครับอีกบริษัทหนึ่งที่น่าจะมีปัญหาระยะยาวคือ จี เอ็ม General Motors นะครับซึ่งมีเผชิญปัญหาครั้งใหญ่นะครับแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่เกิดเจอในอเมริกาครับเผชิญในจีนครับมีการตัดขาดทุน ห้าพัน ล้านเหรียญมหาศาลมาคือมาเลยนะครับเป็นค่าใช้จ่ายครับปรับโครงสร้างการดำเนินการในจีนมีมูลค่าประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับมูลค่าที่หนึ่งนะครับมูลค่าที่สองคือการลดมูลค่ากิจการลง สองพันห้าร้อย ล้านเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆว่ามีการลดมูลค่าของกิจการกับการตัดค่าใช้จ่ายการดำเนินการเนี่ย ห้าพัน ล้านเหรียญนะน่ากลัวมาก หุ้นของ จี เอ็ม ตกไปเลยครับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในข่าวนี้นะครับ มันมีการปรับโครงสร้างในประเทศจีนนะครับ ซึ่ง จี เอ็ม เนี่ยฮะอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยในส่วนที่เรียกว่าจีนเหนือหรือจีนตอนกลางที่เรียกว่าเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ย จี เอ็ม ร่วมมือกับแซกมอเตอร์ครับ ไม่ร่วมมือกับญี่ปุ่นครับ ร่วมมือกับอเมริกานะครับ เปิดผลิตรถยนต์ภายใต้แบรนด์ที่เรียกว่าบูอิกเชฟโรเลตแล้วก็คาดิแลกก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่ามีการคาดการณ์ธุรกิจใหม่การปรับโครงสร้างบางส่วนครับซึ่งไปไม่รอดนะราคาหุ้นร่วงนะครับ ยอดขายตกนะครับ นางแมรี่บาร่านะครับ ซี อี โอ ของ จี เอ็ม ได้บอกว่ากิจการในตลาดเนี่ยในจีนเนี่ยเคยทำกำไรมหาศาลนะตอนนี้ขาดทุน ปีที่แล้วขาดทุนครับดังนั้นการที่การขาดทุนของโครงสร้างการดำเนินการเนี่ยมันจะทำให้ มีความผันผวนนะครับ แต่แล้วก็แล้วแต่นะส่วนแบ่งการตลาดก็ยังไม่เลวร้ายมากนักนะยังพออยู่ได้นะปรับตัวเล็กน้อยนะฮะก็ปรับตัวเล็กน้อยเพราะมันปรับตัวมาเยอะละ มันลดมาตั้งครึ่งหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วตอนปีที่แล้วก็ปรับตัวเล็กน้อยเพราะมันลดมาครึ่งหนึ่งแล้วนะอันนี้คือส่วนของ จี เอ็ม ที่อยู่ในตลาดจีนก็จะไปไม่รอดเพราะยอดขายหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะ Volkswagen ก็เป็นบริษัทเยอรมันที่ร่วมมือกับแซกเหมือนกันแซกจะชอบร่วมมือกับฝรั่งมากกว่าญี่ปุ่นแซกไม่เอาญี่ปุ่นนะครับอันนี้ Volkswagen ก็มีปัญหาเดียวกันก็คือตลาดในจีนเนี่ยมันก็แย่ลงนะครับเคยขายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ market share ตอนนี้เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเป็น market share อันดับหนึ่งในประเทศจีนได้ตกลงมาเป็นอันดับสองแล้วครับที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยแพ้ บี วาย ดี นะครับ Volkswagen เข้ามาจีนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยเน้นเรื่อง commercial taxi นะครับแล้วก็ขายรถยนต์นั่งเมื่อปี สองพัน นะครับก็เป็นรถยนต์ที่ดังมากในจีนนะจนคนจีนคิดว่า Volkswagen คือรถจีน รถแบรนด์จีนนะการดำเนินการเปิดโรงงานในจีนแล้วก็ผลิตรถมากกว่าในเยอรมันนี่ครับในจีนเนี่ยแต่ว่าไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้กำไรจากการดำเนินการมันลดไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วกับเทียบกับปีที่แล้วนะครับราคาหุ้นตกลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการตลาดเหลือแค่ ห้าหมื่น ล้านเหรียญเท่านั้นเองเพราะเหตุผลก็คือยอดขายมันตกร่วงระเนระนาดเลยครับ Volkswagen เลยมีนโยบายปิดโรงงานในเยอรมันครับเป็นรอบ แปดสิบเจ็ด ปีที่เปิดโรงงานมาเนี่ยปิดโรงงานเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะ อี วี จีนนี่แหละทำให้ ยอดขายในจีนตกต่ำยอดขายในยุโรปตกต่ำนะครับเราก็เลยรู้ว่าการที่โลกพลิกขั้วอย่างหนึ่งเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือ อี วี จีนมาตีตลาดครับโดยเฉพาะ Tesla นะครับ Tesla ก็ Tesla ก็ถือเป็น อี วี จีนเพราะเป็นรถที่ผลิตในจีนนะครับโดยการที่ Giga Factory เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการยกระดับมาตรฐานคุณภาพของซัพพลายเออร์ในจีนนะฮะเป็นการทำให้จีนมี อี วี ของตัวเองตั้งแต่ Tesla เข้ามาเปิดนะความสำคัญของ Tesla นี่แหละทำให้ อี วี จีนเกิดและมีความพลิกขั้วกันอย่างรุนแรงในเรื่องของยอดขายนะครับเรามาประเมินความผิดพลาดของ Volkswagen ไหมครับว่าเพราะอะไร ทำไมยอดขายจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ market share จนเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะเหตุผลก็คือ หนึ่ง เขาไม่ให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ครับ interface ซอฟต์แวร์เนี่ยมันแย่ แล้วเขาไม่ให้ความสำคัญในการพัฒนาให้มันดีนะครับโดยเฉพาะรถที่เปิดตัวใหม่ ไอ ดี สาม อี วี นี่มีปัญหาซอฟต์แวร์เป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้รถไม่ได้รับความนิยมนะครับแล้วสิ่งที่เหนืออื่นใดก็คือสเปคและราคาครับมันแพงสเปคอ่อนราคาแพงแล้วจะไปสู้ อี วี จีนได้ยังไงครับการแข่งขันกับ อี วี จีนก็เลยไม่สามารถครับแพงกว่าตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสเปคที่อ่อนกว่านะครับมันก็เลยทำให้ยอดขายไม่ค่อยดีเหตุผลก็คือมันก็ยังพอขายได้เพราะเหตุว่า Volkswagen มันเป็นแบรนด์เก่าแก่เนาะความเชื่อถือในแบรนด์ก็สูงเนาะแล้ว Volkswagen เองเนี่ยก็ขาย อี วี น้อยอยู่แล้วครับขายแค่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายมันก็เลยยังพอก้อมแก้มไปได้เพราะขายแค่ สองหมื่นห้าพัน คันเองอ่ะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยขายน้อยมากนะ อี วี แผนการปิดโรงงานของ Volkswagen ก็โดนต่อต้านอย่างรุนแรงในเกี่ยวกับสหภาพแรงงานนะครับผู้ผลิตชาวจีนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนจนสามารถจะทำให้รถออกมามีคุณภาพสูงกว่ารถเยอรมันได้ก็เป็นที่เรื่องที่น่าทึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นโลกพลิกขั้วอีกอันหนึ่งครับที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งครับที่เราต้องเข้าใจมันก็คือรถยุโรปที่ไม่ใช่รถเยอรมันนี่มีค่ายหนึ่งครับที่ใหญ่มากมีแบรนด์อยู่ในมือถึงสิบสี่แบรนด์ก็คือ Stellantis ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้างใหม่นะครับเป็นการรวบรวมแบรนด์ทั้งหมดเลยที่มีอยู่ในอเมริกาเหนือในยุโรปมารวมกันเป็นบริษัทที่เรียกว่า Stellantis ครับวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาในคาร์ลอส ทาราเวลนะครับ ซี อี โอ ของบริษัท Stellantis ครับลาออกจากตำแหน่งครับลาออกด้วยเหตุผลอะไร เขาบอกว่ายอดขายที่ตกต่ำของเครือ Stellantis ทำให้เขาอยู่ไม่ได้ครับเขาก็เลยลาออกเพราะเหตุผลก็คือรับผิดชอบในการที่ยอดขายตกต่ำนะครับ Stellantis นี่มีสิบสี่แบรนด์เนี่ยยกตัวอย่างแบรนด์ให้ฟังก็ได้ครับเช่นจิ๊บเฟียตเปอร์โยอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาลาออกก็เพราะว่าเหตุผลอีกผลนึงก็คือว่ากำไรของบริษัทจะลดลงครับทำให้เขาไม่สามารถอยู่ได้ครับฉะนั้น Stellantis ก็ต้องหา ซี อี โอ คนใหม่ให้เร็วที่สุดนะฮะฉะนั้นในไม่กี่สัปดาห์เนี่ยก็อาจจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นนะฮะแล้วก็หา ซี อี โอ คนใหม่เขาบอกว่าเบื้องหลังในการที่ ซี อี โอ ลาออกนี่เกิดจากการขัดแย้งอย่างรุนแรงของกรรมการบริหารทั้งหลายนะครับที่บอกว่าการที่ยอดขายในอเมริกาเหนือตกต่ำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับแล้วเขาก็ยังบอกว่ากำไรที่ลดลงอย่างยิ่งเนี่ยจะทำให้ค่าใช้จ่ายสูงด้วยแล้วก็ยอดขายชะลอตัวด้วยสินค้าคงคลังเต็มตลาดอเมริกาเหนือเนี่ยมันเป็นทำให้ปั่นทอนกำไรของ Stellantis ให้ลดลงฉะนั้นตลาดอเมริกาเหนือเป็นตลาดที่สำคัญมากที่สุดของ Stellantis นะครับฉะนั้นการมุ่งเน้นการทำตลาดในอเมริกาเหนือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและการทำให้ยอดขายตกต่ำเนี่ย ซี อี โอ ต้องมีส่วนรับผิดชอบก็เลยลาออกคำเตือนเนี่ย ระบุว่าเขาอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงนะครับโดยเฉพาะ ซี อี โอ เนี่ย นายทวาเลสก็เลยลาออกการคัดเลือก ซี อี โอ คนใหม่เนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นของ Stellantis เนี่ยลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ฟังแล้วเหนื่อยหน่ายแทนนะครับการที่ยอดขาย Stellantis ใน สหรัฐอเมริกามีความผันผวนนะมียอดขายลดลงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยเฉพาะแบรนด์ดังๆเช่นแบรนด์ Dodge Ram Jeep Chrysler นี่เป็นแบรนด์อเมริกันแท้ๆนะถ้าคุณไปอเมริกาคุณจะเห็นแบรนด์พวกนี้เยอะมาก Ram นี่เห็นเยอะมาก Ram นี่คือรถปิกอัพที่เป็นคู่แข่งกับ Ford นะครับ Jeep นี่แน่นอนครับรถ เอส ยู วี ที่เป็นรถที่มีชื่อเสียงมาก Chrysler นี่เป็นรถที่มีประวัติอันยาวนานนะครับ Dodge นี่ก็เก่าแก่มากครับรถ Dodge นี่ดังมากพวกนี้โดนซื้อไปโดยพวกยุโรป Stellantis ซื้อไปจากคนอเมริกันนานละจากข้อมูลจากแอปพลิเคชันซื้อขายของ Copilot ของ อเมริกาบอกว่าบริษัท Stellantis ประสบปัญหาการขายรถอย่างรุนแรงนะครับรถที่ออกมาขายไม่ออกเลยนะฮะปัญหาระยะสั้นเนี่ยมันทำให้ชื่อเสียงบริษัทมันแย่ลงนะครับไม่ทราบสาเหตุจากอะไรนะฮะการวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าการลาออกอย่างกระทันหันของเทวาเลสเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งของคณะกรรมการบริหารครับฉะนั้นการตัดสินใจลาออกก็เป็นสิ่งที่ดีครับจะได้เริ่มต้นใหม่หาทางใหม่ <laughs> โลกพลิกขั้วครับ Stellantis กำลังอยู่ในสภาวะย่ำแย่อีกบริษัทหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นบริษัทญี่ปุ่นครับ Suzuki Motor Suzuki Motor เป็นบริษัทที่มีขนาดเล็กนะครับในญี่ปุ่นแต่เขามีขนาดใหญ่นะครับในตลาดโลกเป็นระดับแปดในตลาดโลกนะครับมียอดขายสี่ล้านกว่าคันเหมือนกันครับเหตุผลเขาที่มีเขามีตลาดใหญ่ก็เพราะว่าเขาดังในอินโดนีเซียแล้วก็อินเดียแล้วก็ในญี่ปุ่นเองญี่ปุ่นเองก็ดังมากนะครับซูซูกิเป็นรถ kei car ขนาดเล็กขายดีมากแล้วรถที่เขาถนัดที่สุดก็คือรถขนาดเล็กซึ่งมันใช้ดีสำหรับประเทศยากจนอย่างอินเดียหรืออินโดนีเซียนะฮะจะสังเกตดูเราไปอินเดียหรือไปอินโดนีเซียเราจะเจอรถซูซูกิเยอะมากนะบริษัทซูซูกิมอเตอร์ที่ประเทศอินเดียก็เลยมีการควบรวมกิจการครับคือมารุติซูซูกิกับบริษัทซูซูกิมอเตอร์คุชราตรวมตัวกันรวมตัวกันหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าตอนนี้ซูซูกิมอเตอร์เองเนี่ยไปลงทุนในอินเดียเยอะมากมีกำลังผลิตรถตั้งสองล้านคันเขาทนไม่ไหวเหมือนกันในการที่ลงทุนขนาดนี้เขาก็เลยจะหา partner ร่วมทุนใน local ท้องถิ่นโดยใช้บริษัทที่เรียกว่ามารุติเนี่ยร่วมมือกับคุชราตเนี่ยเพื่อจะให้ซูซูกิเนี่ยมี partner ที่เป็นคนอินเดียครับมาร่วมขยายกิจการกำลังผลิตไม่มากขึ้นแล้วก็สามารถขยายตลาดในอินเดียได้ดีขึ้นพูดง่ายๆว่าจากที่เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาร่วมทุนกับคนอินเดียเพื่อจะทำให้บริษัทมั่นคงในเรื่อง cash flow บริษัทมั่นคงในเรื่องยอดขายและการขยายเครือข่ายนะฮะที่มีกำลังผลิตถึงสองล้านคันต่อปีใหญ่มากนะครับแค่แบรนด์เดียวสองล้านคันเนี่ยอันนี้เป็นข่าวข่าวที่เราจะ เรียนให้ท่านทราบว่าในโลกแห่งความเป็นจริงของโลกรถยนต์เนี่ยมันผันผวนรุนแรงมากในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้และมันจะผันผวนอย่างรุนแรงมากกว่านี้ในปี สองพันยี่สิบห้า เชื่อไหมครับว่าผมอยู่ในสถานการณ์ที่ฟังข่าวข่าวแล้วผมก็ปวดหัวมันเป็นวิกฤตที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในรอบร้อยปีครับก็เป็นธรรมดาครับที่ ในเมื่อโลกมันเปลี่ยน disrupt อะโลกมันเปลี่ยนอย่างรุนแรงเหมือนสภาวะอากาศที่เรียกว่า storm หรือฝน พันปีนะฮะเขาเรียกว่า storm bomb เอ่อ rain bomb อะไรประมาณนั้นนะคือการทิ้งตัวอย่างหนักของพายุฝนเนี่ย rain bomb แล้วกันมันก็เหมือนกับรถยนต์ตอนนี้ก็คือโดน bomb โดย อี วี จีนทำให้โลกมันปั่นป่วนวุ่นวายถึงขนาดนี้ขอบคุณที่ติดตามชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร